ครับสวัสดีสวัสดีครับท่าน ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็คุณยายช่วงเที่ยงนะครับ ก็ลง มากินน้ำสระเหมือนเดิมนะครับ เราที่ ตามสภาพที่เขาเคยที่เขาลงนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ ได้ติดตามคุณยายมาโดยตลอดก็ขอต้องขอขอบพระคุณนะครับ ก็ ภาพสถานการณ์ของเขาวันนี้ก็ กินอิ่มแล้วก็ลงอาบน้ำ ช่วงเที่ยงนะครับ อากาศร้อนมาก วันนี้ก็ขอให้ท่าน เอฟ ซี ที่ได้ชมคลิปนี้ ก็มีจิตเมตตาสงสารคุณยายทองพูนใจดี ก็ มี ความยินดีนะครับ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เคารพอย่างสูงนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอให้ ท่าน เอฟ ซี ของคุณยายทองพูนใจดีก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ครับคุณยายมาโดยตลอดนะครับ ต้องขอขอบคุณครับ มาเบนมาเบน มาลงไปยาย ครับ กินน้ำยังไม่อิ่มนะครับก็จะ ยังไม่ลงครับ ครับวันนี้ก็คุณยาย แดดร้อนครับ แล้วก็ลงกินน้ำเสร็จก็จะอาบน้ำนะครับ ไปลง ลงยายลงเฮ้ย ลงไป เฮ้ยลง ลงไปเลย เล่นน้ำเลยเลย เล่นเลยเล่นเลยไปบนสูง บนละบน บนละบน อ่าเยี่ยวขี้อีกแล้ว อาบน้ำก็ขี้ใส่น้ำกินน้ำก็ขี้ใส่น้ำ เยี่ยวใส่น้ำอีก ครับ ก็เป็น ภาพร่างกายของเขาก็ก็ดีขึ้น ไม่เหมือนก่อนนะครับที่มาอยู่บ้านก็มีท่าน ทีก็ได้เป็นกำลังใจให้กับคุณยายทองพูน ครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน เอฟ ซี ที่มีความมุ่งมั่น ช่วยเหลือคุณยาย ครับให้คะแนนสงสารครับคุณยายด้วยนะครับ ก็ คงจะจะเข้า เอ่อเมเมษาแล้วก็ ไปก็พฤษภาก็เป็นหน้าฝนนะครับ อากาศก็จะคอยเย็นขึ้นสักนิด นะครับ บนน้ำบนน้ำเร็ว บนน้ำบน บนสูง บนได้บน บน บนสูงเร็วบนสูง บนบนบน ตักบนสูงเร็ว เอออู้ อู้ ไปเล่นไปเล่นไปเฮ้ยนอนลง ลงไปแช่น้ำเลยไหมเฮ้ย ลงไปลงไปเออ นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงเร็ว เอ้า นอนลงเร็ว เจ็บลง เออ เล่น เล่นขี้โคลนแล้วเล่นขี้โคลนแล้ว ครับวันนี้ก็อากาศครึมๆดูเหมือนก็จะฝนจะตกไม่ตกนะครับอากาศอบอ้าวเหลือเกินครับ นอนแล้วครับน่าน บนสูงยายบนสูง บนสูงแล้ว บน บนสูงแล้วบนสูง บนแล้วบน บนสูงบน ถอยถอยถอย เล่นที่โคนแล้วเล่นที่โคนแล้ว มาอย่ามา มาบนสูงแล้ว มา ขี่ใส่น้ำ ครับ นี่ก็เป็น เขาเล่นตั้ง ขี้โคลนเล่นตั้ง น้ำนะครับอ่ะ เล่นไป ถอยถอย นอนลง ถอยลงถอย ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ลงคลิปแค่นี้คุณยายได้ลงอาบน้ำนะครับ มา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  ครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนขึ้นน้ำแล้วขึ้นจากน้ำแล้วครับ